สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกคนวันจันทร์เด้อพี่น้องค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งรูด แยกรอบเช้าแยกรอบบ่ายนะคะทุกท่าน ถ้าท่านไม่ชอบเลขเด่นที่จะให้ให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่าน แต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันเนาะพี่น้อง ส่วนคู่ที่ใจจับให้นะคะ เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกคน ทุกคนเราไปดูวันที่สองก่อนนะคะ ทุกคนวันที่สองวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ จะให้เด่นรอบเช้าสองและหนึ่งเด่นรอบบ่ายสี่และสามรอบเช้ามาหนึ่งแปดห้าสี่แปดรอบเช้าหลุดพี่น้องหนึ่งมาหลักร้อย มาเข่าซีของรอบบ่ายพี่น้องหลุดเลขเด่นประจำวันหกกับหนึ่งก็หลุดนะคะทุกคนสำหรับวันที่สองเนาะพี่น้องเนาะ รอบบ่าย ใจให้สี่และสามมาเก้าเจ็ดศูนย์หกสามเด่นมาสามค่ะทุกคนเข้าคู่หกสามสามหกคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันรอบบ่ายเลขเด่นประจำวันมาหกหนึ่งหลุดนะคะพี่น้อง เอาที่นี่เขามาลุ้นต่อพี่น้องขาวันที่ ห้านะคะทุกคนวันจันทร์นะคะ วันที่ห้านะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่ห้าและสี่ เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกท่าน ห้านะคะ ห้าสาม ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าแปด ห้าสี่ ห้าหนึ่งค่ะ สี่นะคะทุกท่าน สี่สี่ สี่สาม สี่เจ็ด สี่สอง สี่แปด สี่เก้านะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่สี่และสาม มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะสี่ห้า สี่สี่ สี่เจ็ด สี่สอง สี่ศูนย์ สี่เก้านะคะสามค่ะพี่น้อง สามสี่ สามห้า สามสอง สามเจ็ด สามเก้า สามหกนะคะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะห้าสี่สี่สามวันนี้เลขสี่เบิ้ลนะคะทุกคนถ้า เอฟ ซี ชอบเบิ้ลสี่สี่ก็ตามได้นะคะหรือว่าใครชอบเลขเบิ้ลถ้าไม่ชอบเบิ้ลสี่สี่ก็รอดูเลขเด่นประจำวันนะคะเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นค่ะห้าสี่สี่สาม ห้าสาม ห้าสี่ สี่สี่ สี่สาม สี่กับสามรอบบ่ายสี่ห้า สี่สี่ สามสี่ สามห้านะคะทุกท่านนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออก ได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันเลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ดค่ะทุกท่านสำหรับสองกับเจ็ดนี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบเลยแต่ละวันค่ะเรามาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ห้าและสี่เด่นประจำวันอยู่ที่สองและเจ็ดเป็นห้า สอง ห้า เจ็ดนะคะ ไม่ติดคู่ตัวเด่นพี่น้องสี่ค่ะสี่ สอง สี่ เจ็ดนะคะทุกคน สี่กับสามรอบบ่ายและสองกับเจ็ดเด่นประจำวันเป็นสี่ สอง สี่ เจ็ดเหมือนกันกับรอบเช้านะคะเพราะว่าวันนี้สี่เบิ้ลเนาะพี่น้องสามค่ะ สาม สอง สาม เจ็ดนะคะทุกท่าน เป็นยังไงบ้างคะมีคู่ไหนที่ชอบไหม มักก็ตามได้เด้อค่ะพี่น้องบ่มักก็ให้ผ่านเด้อจ้าเด้อสถิติกะมีเข้าไม่หลุดค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ